จ้าพี่น้องป้องปายทักทาย FC สุผู้สุคนยามมื้อเช้านะคะ วันนี้เช้าวันเสาร์ เช้าวันเสาร์ขึ้นปีใหม่ จากมื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ ที่ 4 ย่างเข้าวันที่ 4 ของปี พ.ศ. 2568 นะพี่น้องเนาะ อยู่ดีสบายทักทายกันสุผู้สุคน มีความสุขโชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ยายบลกะเช้ามาก็จะประมาณนี้แหละ ก็มากินกาแฟ ลุกขึ้นมากินกาแฟพี่น้อง ว่าสิเซาก็เซาบ่ได้ดอก มันว่างยามมื้อเช้า มันบ่สดชื่น ถ้าบ่ได้กินมันบ่สดชื่นพี่น้อง ก็ต้องกิน ตอนแรกๆ อะ กิน ตื่นขึ้นมาก็กินยาหอม กินน้ำผึ้งใส่มะนาว แก้ฮ้อน ณ ตอนนี้ก็หันมากินกาแฟคือเก่าล่ะ มื้อละแก้ว ก็บ่เกินนั่นพี่น้อง ก็กินบ่เกินนั่น เริ่มปวดหัว อากาศเย็นเริ่มปวดหัวกลับมาอีกแล้วเด้ ปวดหัวสองมื้อแล้วไอ้บน มื้อนี้บ่ปวดแฮง เมื่อวานปวดแฮงเลยลูก ได้กินยาแล้วมื้อเช้า ยาแก้ปวด ปวดหัวแบบใดไปที่สงสัยไซนัส ไซนัสกลับมาเป็นอีกพี่น้อง ตาตูบตาบวมเบิด ที่สังเกตได้ง่ายๆ ถ้ายายบลบ่มีแฮง ถ้าบ่สบายนี่จะแบบว่า ตาบวม เป็นตาบวมตาหยังสินะ เมื่อวานพาหลานไปเอาฟืน รอบเช้าไปเอาฟืนอยู่ข้างสาบัวรอบโรงเรียน รอบหมู่บ้าน รอบบ่ายก็เลยพาหลานไปทางพู้น ไปทางอัน ทางออกไปบ้านโนนไม้งาม ทางออกไปโนนไม้งามช่วงบ่ายเนาะ แดดสิฮ้อนๆ แน่ช่วงบ่าย 3 โมง ไปว่าสิไปเอาหัวบัว ว่าสิไปเอาหัวบัว ไปงมหัวบัวพี่น้องเออ ปรากฏว่า มันน้ำแห้งแล้วบัดนี้ มันเป็นขี้ตมแม่นบ่ ขี้ตมบัดนี้มันเป็นขี้ดิน มันเป็นตมดินเหนียวอ่ะ เป็นตมดินเหนียว งัดจั่งใดก็บ่ขึ้นพี่น้อง มือยายบลเห็นว่า เปื้อมือดำเบิด เอามาแปงจั่งใดก็แปงบ่ออก ได้มาจักประมาณ 2-3 โลนี่ล่ะ ก็สิมาล้างแล้วก็สิเอาใส่ถังไว้ มื้อนี้ถ้าว่างๆ ก็สิไปเลาะเบิ่งแถวนี้อยู่ แถวที่เคยไปเอาอยู่ มันมีคนมาหาเอาก่อนแล้วหัวบัวนะพี่น้อง เพราะว่ามันก็บ่แม่นกินเป็นแต่เฮา ขายเป็นแต่เฮา คนอื่นเขาเจ้าก็เอาคือกัน เขาเจ้าเริ่มเอาเป็นแล้ว แต่กี้บ่มีคนสนใจเด้ เบิดบ้านที่ยายบลอยู่นี่มียายบลผู้เดียวพี่น้องจะไปเอาหัวบัวมาเพาะกินไหลแล้วก็เพาะขายนะ แล้วก็เอาหัวขายนะ บ่มีมียายบลผู้เดียวนะตอนนี้ เฮ็ดกันเบิดบ้านหากันเบิดบ้านพี่น้อง ยายบลก็เลยบ่มีเวลา อันจะมานั่งทักทายจะมานั่งเว้าเนาะพี่น้องมีเฮ็ดแตะเวียก มันนี่ปลาเมื่อวานหลังจากที่โพสต์ไปแล้วเนาะ โพสต์ไปแล้วก็มีคนติงตองติงแตงเข้ามาทักทายเข้ามา ก็คือได้ไปส่งเมื่อวานนี่ ก็ได้ไปส่ง 3-4 ออเดอร์ณตอนนี้ก็เลยเบิด ยังอยู่ปลาแดดเดียวโลหนึ่ง ปลาย่างโลหนึ่งพี่น้อง เหลืออยู่ปลาแดดเดียวโลหนึ่งปลาย่างโลหนึ่ง ปลาแดดเดียวปลาแดดเดียวโลหนึ่งปลาย่างโลหนึ่งเนาะปลาแดดเดียวเฮาเฮ็ดไว้แบบนี้เด้อพี่น้องนี่ ปลาแดดเดียวเราจะทำไว้แบบนี้ สิ้นถุนสุญญากาศสองสั้นนะคะ อันนี้เป็นปลาช่อนแดดเดียวตัดหัว ลอกก้างออกเรียบร้อยย่างดีได้หลายนะคะได้หลายเยอะอันนี้คือเครื่องโล250นะคะนี่ ได้หลายเลยละโตได้8ตัว9ตัวต่อครึ่งกิโลนะคะ อันนี้ก็ได้9ตัว10ตัวต่อครึ่งกิโลคือกันนะคะนี่ ได้หลายนี่อันนี้ครึ่งกิโลเป็นปลาย่างนะคะใส่นี่เลยนะคะทุกคน นี่ใส่ปลาใส่นี่ กับบ่น้อยกับบ่ใหญ่กำลังดีนะคะเนี่ย ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดี อันนี้ครึ่งกิโล350นะคะอันนี้350ตัดหัวนะคะเป็นปลาย่างตัดหัวออกเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ นี่ละเหลืออยู่แค่สองถุงก็คือถุงละครึ่งกิโลนะคะถุงละครึ่งกิโลถามว่าได้หลายบ่มันได้หลายได้พี่น้องเบิ่งมาโลด ได้หลายนะคะ350 บาทตัดหัวย่างกรอบย่างดีนะคะแต่ตัวนี้จะเป็น ตัดหัวเลาะก้างกลางออกเรียบร้อย แห้ง50สด50ประมาณนั้น ผู้ใดจะได้สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อเบิดแล้วเด้ล็อตนี่เบิดแล้วชุดนี้เบิดแล้วเหลือเท่านี้ นอกนั้นก็จะเป็นเหลือเขียดแห้ง สำหรับผู้สั่งปลาลดเนาะ เมื่อวานนี่โทษตรงมาจากเชียงใหม่เลยอยากได้ปลาลดแห้ง ปลาลดแห้งเบิดนะคะเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวมันจะออกไป ไปเลาะน้ำแม่ค้าอันที่เพิ่นเคยเฮ็ดส่งให้ เดี๋ยวจะไปเบิ่งนะคะไปเบิ่งว่าเพิ่นมีมาให้บ่ ถ้าบ่มีก็บ่ได้พี่น้อง มันก็ของมื้อนี้ก็ยายบนบ่ได้เฮ็ดเองนะคะบ่ได้เฮ็ดเองก็สั่งเพิ่นเฮ็ดตองมาให้จังซี่นะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 5เพิ่น พ่อค้าเพิ่นเริ่มจับปลาอีกเนาะเขาก็จะสั่งให้เพิ่นเอามาให้สำหรับพ่อค้าวิทย์บ่อปลา ก็สิย่างอีกจักชุดสองชุดก็คือสิเบิดรอบนะคะเบิดรอบก็คือหมดฤดูกาล วิทย์บ่อปลาหรือว่าปลาช่อนนาในปีนี้ กับผู้ใดบ่ทันสั่งกับฝ่าวสั่งเด้อพี่น้อง กินยาแก้ไอพี่น้อง นี่ยาแก้ไอหลอดนี่ หลอดนี่มันจะเป็นเม็ดเขาเลยเอิ่นยาแก้ไอฟองฟู่ว่าซั่น จะเป็นเม็ดแบบนี้ ทิ้งใส่น้ำเป็นฟองฟูคล้ายๆยาวิตามินซี คล้ายๆวิตามินซีทิ้งใส่น้ำฟองฟูพอมันหมดฟองแล้วเขาก็กิน หลอดนี่มี10เม็ด220 บาทได้บนกินเบิดนี่หลอดที่สองถ้าบ่เศร้าก็สิเศร้าเพราะว่า มันเป็นยาอันตรายนะคะตัวนี้ ก็ไข้แน่แต่ว่ากะไอแต่ว่าไอห่างๆอากาศเย็นเป็นไอเขาเอิ่นไอกลไอเรื้อรังที่บนเป็นย่ำใดจะประมาณนี้เลย แล้วพี่น้องเอาผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อตัวนี้เนาะใครสนใจก็สั่งได้สำหรับ ปลาแดดเดียวเหลืออยู่1 กิโลปลาช่อนย่างเหลือ1 กิโลนะคะแล้วก็มีเขียดแห้ง ครีมนะคะครีมทาหน้าขาวขมิ้นเฮอร์เบอร์ แล้วก็จะเป็นพวกนี่เห็นว่าผ้าพันคออยู่บนเฮ็ดได้หลายแล้วพี่น้อง ที่บนเฮ็ดได้หลายแล้วผ้าพันคอนะแล้วก็ เป็น น้ำพริกปลาทูคั่วแห้งใส่แมงดาไม่ใส่แมงดานะคะปลาร้าบองคั่วสุกปลาร้าบองผัดสุกนะคะมีสนใจอันใดก็สั่งได้นะคะเดี๋ยวยายบลจะปักหมุดช่องทางการติดต่อให้หลายคนก็ ทักไปทาง คอมเมนต์ไปในใต้คลิปวิดีโอเนาะ สั่งในเด้อโลหนึ่ง2 โลแต่ว่า ยายบงก็คือตอบได้แต่ว่าก็ มันจะส่งของถ่ายรูปส่งนี่นั่นให้กันบ่ได้ยายบงก็ เดี๋ยวจะให้ เบอร์ add ไลน์นะคะบางคนก็ว่า add ไลน์บ่เป็นคัน add ไลน์บ่เป็นโทรมาหายายบนก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้กินกาแฟก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมันจะมาเว้าเรื่อง เปรต มาเว้าเรื่องเปรตอันเที่ยวมาอันขอส่วนบุญกับยายบนพี่น้องเปรตตัวนี้เปรต ตัวเก่าตัวเดิมนะคะเปรตตัวเก่าตัวเดิม มาขอส่วนบุญอีกแล้วพี่น้องมามื้อวานนี่มันว่างซะได้บุ มื้อวานนี่มันว่างซะได้บุมันเข้ามาเม่น3คลิป4คลิปเม่น3เม่น4เม่นยายบนลง3 2คลิป3คลิปมันก็เข้ามาเม่นทุกคลิป เม่นด่านั่นล่ะเม่นบุรีเฮาเม่นด่าเฮานั่นล่ะเดี๋ยวยายบนสิจัด กินกาแฟก่อนคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้เฮา ทักทายกันแล้วก็ทำมาหากินนะคะทักทายแล้วก็ เป็นคลิปทำมาหากิน เดี๋ยวคลิปจัดหนัก เดี๋ยวคลิป ยายบล จิต ตอบดราม่ามันเอาไว้คลิปหลังนะคะ คลิปนี้กินก่อน สนใจสั่งได้นะคะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ